ก่อนอื่นนะครับผมขอสอนสำหรับคนที่จะอัปเกรดจาก Windows 10 นะครับที่มีเครื่องสเปคใหม่อยู่แล้วนะครับอยากอัปเกรดจาก 10 ไปเป็น 11 แบบฟรีนะครับเป็นของแท้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับของผมเนี่ย นะครับผมได้โหลด PC Health ใช่ไหมอ่านว่า Health ไหมเช็คนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับเป็นตัวเช็คว่าเครื่องเราจะผ่านไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นมาก่อน ถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเราเช็คดูแล้วเนี่ยเครื่องเราผ่านเราจะติดตั้งด้วยวิธีการปกติได้นะครับเปิดขึ้นมาก็เช็ค now เลยนะครับอย่างเครื่องของผมนี่ นะครับ ตายเลยเห็นไหมครับ TPM 2.0 ครับ ไม่ได้เปิดนะครับต้องเปิดก่อนนะครับ และยังไม่พอนะครับ CPU อีกนะครับบางคน CPU AMD นะครับไม่ผ่านของผมเนี่ย Intel ครับ Core i3 นะครับรุ่นปี 2016 มั้งนะครับ ยังไม่ผ่านเลยนะครับนี่ไม่ได้นะครับตัวนี้คืออัปเดตวิธีการนี้คือถ้าของใครขึ้นเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวโชว์ออนะครับโชว์ออตัวนี้ก่อนนะครับถ้าใครเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับเขียวทุกอย่างเลยนะครับจะติดตั้งได้นะครับ รุ่นก่อนๆนะครับจะเช็คแค่ TMP 2.0 นะครับก็คือเราไปเปิดใน BIOS นะครับเดี๋ยววิธีเปิดผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับสอนหลายอย่างมากเลยนะครับ ไปเปิดใน BIOS นะครับมันก็จะผ่านแล้วนะครับแต่ของผมติดที่ CPU สิครับมันไม่ผ่าน จะไปเปลี่ยน CPU มันก็ยากนะครับสำหรับคนที่ผ่านทั้งหมดนะครับสีเขียวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะครับสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับไม่ใช่เข้าไป Windows Update นะครับบางคนเข้าไปตรงนี้นะครับ Setting ตรงนี้นะครับไม่ใช่เข้าไปตรงนี้นะครับ Update and Security นี่นะครับ นี่ครับบางคนมาเช็คอัปเดตตรงนี้ครับตัวนี้เป็นอัปเดต Windows ปัจจุบันเฉยๆนะครับตัวที่จะอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น 11 ได้คือจะอยู่ในลิงก์นี้ครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ลิงก์เดียวกันกับที่ผมสอนเมื่อเช้านี่แหละลิงก์ดาวน์โหลด Windows 11 นั่นแหละครับ จะเป็นตัวแรกเลยครับ Windows 11 Installation Assistant นะครับตัวนี้ครับเราก็โหลดลงมาครับดาวน์โหลด now นะครับก็เปิดขึ้นมานะครับ เปิดตัวนี้แหละขึ้นมานะครับ เป็นตัวแรกเลยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วก็คลิกที่ Accept นะครับ Accept and Install ที่ขวามือนะครับเพื่อที่จะทำการดำเนินการขั้นต่อไปนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนการ ดาวน์โหลด Windows ครับ ดาวน์โหลด Windows จากเว็บของ Microsoft ตรงๆนะครับก็คือผมอัปเดตผ่าน Installation Assistant นะครับก็คือ Windows ไอ้เครื่องไหนครับเครื่องที่ผ่านเกณฑ์นะครับเป็นสีเขียวทุกอย่างนะครับ มันก็จะทำการขั้นตอนนี้ได้นะครับถ้าเครื่องไม่ผ่านเกณฑ์มันก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้ไม่ได้นะครับก็คือต้องไปอัปเกรดอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ส่วนตัวนี้คือเรา รอให้มันโหลดนะครับโหลด Windows ครับประมาณ5จิกนะครับเน็ตใครช้านี่อัปเดตไม่ผ่านนะครับ ครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะมันง่ายมากนะครับขอแค่เราผ่านขั้นตอนแรกมาได้ครับขั้นตอนต่อไปก็แค่นั่งรอมันก็จะทำการอัปเกรดนะครับตอนนี้มันโหลดลงมาแล้วก็ทำการอัปเกรดให้เรานะครับ